นะครับทำเอาแฟนๆนี่ตกใจนะครับหลังจากมีภาพอดีตพระเอกนายแบบชื่อดังนะครับเบิร์ด พิทยา ณ ระนองครับนักแสดงยุค 90 ขับแกร็บนะฮะส่งอาหารออกมา ต้องบอกเลยนะฮะชื่อพิทยา ณ ระนองเนี่ยแฟนๆหรือว่าคนในยุค 90 น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีครับเพราะในยุคนั้นถือว่าโด่งดังมากๆเจ้าตัวเป็นนายแบบนะฮะแฟชั่นในยุคนั้นนะฮะช่วงปี 2527 เคยได้ตำแหน่งหนุ่มแพรวเลยนะ
อืม
1990 นะครับแล้วก็เริ่มมีผลงานการแสดงบันเทิงเนี่ยเรื่องแรกคือวังน้ำวนปี 2535 นะครับมี ศีรษะมารปี 2536 ดอกโศกปี 2538 แล้วก็รักสุดท้ายที่ปลายฝันปี 2542 และรักลอยลมปี 2543 ครับ
หลังจากทำงานในวงการบันเทิงพักใหญ่ๆนะคะ จนถึงปี 2546 เจ้าตัวหันไปเปิดธุรกิจสอนศิลปะย่านแจ้งวัฒนะ ก่อนจะไปทำงานที่บริษัททัวร์แห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ และหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงนั่นเอง โดยตอนนี้เจ้าตัวปักหลักใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ทำงานบริษัททัวร์ แต่หลังจากโควิดระบาดนานกว่า 2 ปี ตอนนี้ขาดรายได้ไม่มีงานทำ ตกงานจากบริษัททัวร์ที่ทำมานานถึง 10 ปี ก็ต้องหันมาทำธุรกิจขายกาแฟอาหารเสริม ผ่านช่องทางออนไลน์ รวมถึงขับ Grab Food บริการรับส่งอาหาร เพื่อหารายได้เสริมเลี้ยงชีพค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่านะครับเริ่มทำได้ประมาณ 4 วันเนี่ยคือรายได้เนี่ยวันละประมาณ 100-200 บาทนะครับซึ่งก็ไม่พอค่าใช้จ่ายณตอนนี้นะครับตอนนี้กำลังหัดศึกษาเส้นทางใหม่ๆอยู่นะครับก็ถือว่าส่วนตัวก็ถือว่าลำบากเลยทีเดียวนะครับแต่คิดว่าก็ยังมีอีกหลายคนที่ลำบากเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ